มาแล้วสายปาร์ตี้ห้ามพลาดกับน้ำหมักเบียร์จากกล้วยผลไม้เข้มข้น อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย ดื่มแล้วสดชื่น อารมณ์ดี ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ดื่มได้ดื่มดีทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ ด้วยสูตรผสมจากกล้วย สับปะรดและเลมอน จิบวันละนิดกำลังดี หรือดื่มวันละแก้วก็ปัง ไม่หมดแค่นั้นนะครับ กล้วยจากการหมักสามารถเป็นได้มากกว่าแค่เบียร์เพียงอย่างเดียวนะครับ กล้วยจากน้ำหมักยังสามารถนำมาเป็นกล้วยตากรสเลมอน อร่อยชุ่มฉ่ำหอมกลิ่นเลมอนเน้นๆ และกล้วยปาท่องโก๋รสเลิศทำจากกล้วยแท้ๆ ไม่มีแป้งผสมเลยนะครับ และข้าวหมากรสกล้วยเลมอน ที่นำข้าวเหนียวมาผสมเข้าด้วยกัน บอกได้คำเดียวนะครับว่า อร่อยเวอร์ท้าให้ลอง
อื้อหื
อืม
อ ชื
ชื่
น่ใจ
นใจ
สนใจสินค้าสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สอง แปด หก สี่ หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือ Facebook เจี๊ยบคนจนผู้ยิ่งใหญ่ หรือสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยจำปาทอง จังหวัดสิงห์บุรี อร่อยง่ายๆแบบกล้วยๆต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ และอย่าลืมมาลองกันนะ
เลือก
เลือกกล้วยกล้วยอร่อยดีมีวิตามินสูง
อร่อย มีวิตามิน
เย้